จะเดินตามแม่กันทำไมนะฮะ เดินตามแม่ไม่หยุดไม่หย่อนเลย ไปไปนั่งไปนั่งไปนั่งไปแม่จะนั่งแล้วลูก อ่ะอ่ะเดินตามกันอ่ะทั้งมีตังทั้งไข่หวานเอ้าตามแม่อยู่นั่นน่ะอ่ะแม่นั่งแล้วแม่นั่งแล้วอ่ะแม่นั่งก่อนนั่งแล้วค่ะเอาทำไมล่ะคะ คุณก็ไปนั่งของคุณสิคะ คุณมีตังคะ คุณไปนั่งสิคะคุณ นู่น คุณไข่หวาน คุณไข่หวานก็ไปเดินนู่นละไปไหนคะคุณไข่หวาน มานอนใต้โต๊ะ มา มานอนใต้โต๊ะขาแม่เร็วมาเร็วคนเก่งมา มาเร็วมา มานอนอยู่ใต้โต๊ะขาแม่ไงลูกหนูชอบนอนใต้โต๊ะขาแม่ไม่ใช่เหรอคะ มาเดินมาลูกเออมาลูกมา มาเดินเข้ามาลูกมา มานอนใต้โต๊ะเร็วมา มานอนใต้โต๊ะกับแม่นะคะมาลูกมา อ่ะเดินมาค่ะ ลูกเดินมาค่ะ ลูกเดินมาเร็ว เลี้ยงทั้งหมาเลี้ยงทั้งไก่ อยู่ด้วยกันนะคะน้องหมาอยู่บนบ้าน พี่ไก่ต้องอยู่ข้างล่างแต่พี่ไก่ไม่ยอมพี่ไก่ก็กระโดดขึ้นมาอยู่ข้างบน พี่ไก่ก็มาอยากใกล้ชิดแม่เหมือนอะไรก็ไม่รู้เหมือนจะห่วงแม่หรือเปล่า <laughs> ต้องมาอยู่ใกล้ชิดแม่แล้วก็มากินน้ำของน้องด้วยนี่น้ำของน้องหมานะคะน้ำของน้องมีตัง นี่ขึ้นมาตั้งเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยมาขอข้าวแม่กินแล้วให้กินอิ่มแล้วนางก็ไม่ยอมลง กอดติดแม่ตลอดเลย นุ่นแล้วก็เสียงน้องน้องเดียวนะคะน้องเดียวตัวเล็กอีกคนนึงเดี๋ยวพาไปดูน้องเดียวนะคะตอนนี้เอา วันนี้น้องร้องทั้งวันไม่รู้เป็นไรเมื่อคืนน้องเจอฝนน้องตากฝนเปียกมากเลยเมื่อคืนสงสารน้องมากเลยแต่ก็อุ้มแล้วก็กอดน้องแล้วก็ห่มผ้าให้น้องทั้งคืน <laughs> แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะสงสารน้องมากแต่ตื่นเช้ามาน้องก็ดีขึ้นน้องก็ไปกินข้าวน้องก็ไปเดินเล่น นี่แล้วก็พาน้องขึ้นมาบ้านแล้วน้องก็ร้องตลอดน้องไม่หยุดเลยปกติจะไม่ร้องขนาดนี้นะคะ นี่น้องมีตังกับพี่ไข่หวานอยู่ด้วยกันนะครับ ตอนแรกไล่จิกน้องเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจิกน้องละ พี่ไข่หวานจะจิกน้องตลอดพอแม่ห้ามพี่ไข่หวานก็ใจดีเริ่มไม่ทำน้องละ เริ่มจะรักกันแล้วเนาะใช่ไหมคะยังเข้าใกล้กันไม่ได้ <laughs> ยังอยู่แบบอยู่ห่างๆนะคะอยู่ห่างๆดูอยู่อย่างห่างๆ <laughs> มีตังก็อยากจะเล่นกับพี่ไข่หวานมันร้อนใช่ไหมลูกอยากจะเข้าไปอยู่ใน เมื่อกี้จะเข้าไปอยู่ในถ้วยน้ำเลยเนี่ยร้อน จะขอเข้าบ้านแล้วสินั่งอยู่ด้วยกันเนาะ นี่รักกันนะคะอยู่ด้วยกันเนาะ ไม่ตีกันไม่ตีน้องพี่ไข่หวานก็น่ารักไม่ตีน้องแล้วเก่งน้องก็ร้อน <laughs> น้องอยากจะเข้าบ้านเต็มแก่แล้วเพราะว่าเข้าไปในบ้านต้องเปิดแอร์ให้เย็นๆ พี่ไข่หวานร้อนใช่ไหมคะถึงมาอยู่กับแม่ใช่ไหมลูก อันนี้ห้องของน้อง น้องมีตังนะคะเวลานางซนก็จะขังนางไว้ไปไหนคะพี่ไข่หวาน